สวัสดีค่ะในคลิปนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการดูดวงว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนมีความสุขหรือเป็นคนมีความทุกข์มากกว่ากันค่ะศาสตร์แรกนะคะที่จะใช้ดูก็คือ กราฟชีวิตค่ะให้ทุกคนนะคะผูกดวงกราฟชีวิตตามแบบที่เรียนมาแล้วดูตรงตำแหน่งความสุขค่ะ ถ้าตำแหน่งความสุขนะคะไปตกอยู่ที่สวรรค์ภูมิแสดงว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะมีความสุขเป็นคนมีความสุขกับชีวิตมากค่ะถ้าอยู่มนุษย์ภูมิแสดงว่าเขามีความสุขพอๆกับความทุกข์นะคะยังพออยู่ได้ค่ะถ้าอยู่นรกภูมิแสดงว่าเขาเป็นคนมีความทุกข์หนักนะคะส่วนใหญ่ของชีวิตเขามีแต่ความทุกข์ค่ะ ศาสตร์ต่อมานะคะก็คือดวงราศีจักรค่ะให้ดูที่เรือนสุภะนะคะถ้าเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ใน โยกเกณฑ์ดีหรือไปกุมดาวดีๆอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีดาวดีๆมาลอยอยู่ที่ภพสุภะแล้วได้โยกเกณฑ์ดีแสดงว่าเขาเป็นคนมีความสุขโดยรวมค่ะ ต่อมานะคะศาสตร์ที่3ที่จะใช้ดูก็คือไพ่ยิปซีค่ะอันนี้ไม่ใช่ให้เปิดไพ่ยิปซีทำนายทายใจว่ามีความสุขหรือทุกข์นะคะให้ดูพื้นฐานดวงของไพ่ยิปซีเลยค่ะเอาวันเดือนปีเกิดนะคะเป็นปีคริสต์ศักราชมาบวกกันค่ะเช่นเกิดปี 1972 นะคะเกิดวันที่ 17 มีนาคมก็เอา1บวก7นะคะบวก3บวก1บวก9บวก7บวก2ได้เลขอะไรนะคะ ให้เอามาบวกกันให้หมดนะคะอย่างเช่น1บวก7ได้8บวก3ได้11บวก1ได้12บวก9ได้21บวก7ได้28นะคะ แล้วก็บวกอีก2ได้30ให้เอา30นะคะลบด้วย22ค่ะเราจะเทียบกับไพ่ Major นะคะ30ลบ22ได้8ตรงกับไพ่ Strength ค่ะแสดงว่าเขาเป็นคนลักษณะไพ่ Strength นะคะเป็นหญิงสาวผู้แข็งแกร่งหรือถ้าเป็นผู้ชายจะตกอยู่ใต้อำนาจผู้หญิงเขาก็มีความสุขโดยรวมนะคะเพราะว่า จิตใจเขาเข้มแข็งอะค่ะไม่ค่อยเครียดกับอะไรมีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือถ้าไปตกเป็น Empress เนี่ยก็คือมีความสุขมากเลยเพราะว่าชีวิตนะคะโดยมากเนี่ยอยู่กับลูกกับสามีอยู่กับครอบครัวมีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยสุขสบายนะคะหน้าที่การงานดีมีการศึกษาดีเรียกว่าเพียบพร้อมทุกอย่าง ถ้าเป็น Emperor ก็ perfect เลยนะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็มีพร้อมทุกอย่างเลยทั้งอำนาจชื่อเสียงเงินทองความรักครอบครัวนะคะ หรือถ้าเป็น Hermit เนี่ยก็มีความสุขเพราะว่าอยู่สงบสงบใช่ไหมคะสันโดษไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครค่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเนี่ยนะคะคือวิธีการดูว่าคนคนนี้มีความสุขหรือไม่เป็นพื้นดวงโดยพื้นฐานนะคะจาก3ศาสตร์ก็คือกราฟชีวิตราศีจักรแล้วก็ไพ่ยิปซีค่ะ